สวัสดีครับ ผม นายวีรศักดิ์ดวงเทียนนะครับ เป็นจ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลสอยพาวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้นะครับ ผมสินำสาระดีๆมาเว้าสู่พี่น้องเกษตรกรเฮาฟังครับ คืออิหยังครับคือ การเพาะเลี้ยงแหนแดงครับก่อนที่ผมสิเว้าถึงการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ วิธีการเพาะเลี้ยงนะครับ ผมสิมาเว้าถึงว่าประโยชน์ของแหนแดงมีหยังแหน่นะครับ ประโยชน์ของแหนแดงนะครับ แหนแดงมีประโยชน์หลายอย่างครับพี่น้องนะครับว่านะครับ เอ่อเป็นการทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่แหนแดงนะครับ ทดแทนปุ๋ยเคมี โดยการสองนะครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับสาม เอ่อใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ให้กับต้นไม้นะครับ พืชผักผลไม้นะครับ ในสวนเฮาบ่ว่าสิเป็นต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้สามารถเอาไปว่างแหนแดงนี่ครับไว้น้ำตามโคนเงาได้นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนนะครับ มีโปรตีนสูงนะครับนี่แหนแดงนะครับ เป็นพืชที่มีโปรตีนสูง สามารถนำแหนแดงนี่ครับไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นเป็ดไก่นะครับ เอ่อโคกระบือนะครับ ผสมห้ำให้กินได้ ดีที่สุดนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลากินพืชประเภทปลาตะเพียนขาวปลานิ่นนะครับ เอาไปปล่อยให้ปลากินนะครับ ผสมกับห้ำแล้วก็ว่านให้ปลากินนะครับ เพราะว่าแหนแดงมีโปรตีนสูงนะครับ ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งคือต้นทุนต่ำนะครับเฮาบ่ต้องไปใส่หัวอาหารนะครับ ในการเลี้ยงสัตว์เฮานะครับ มันเป็นอาหารเสริมที่ดี หรือว่าสิปล่อยลงหน้าเขานะครับ เพราะว่าหน้าเขานะครับ ถ้าเฮาปล่อยแหนแดงลงไปนะครับ ในหน้าเขา นะครับ ถ้าเฮาปล่อยแหนแดงของเฮาลงไปในหน้าเขาไปเลี้ยงในหน้าเขานะครับ เวลาที่ แหนแดงก็สิขยายพันธุ์อยู่ในหน้าเขานะครับ หลังจากที่น้ำลดลงนะครับ น้ำลดลง แหนแดงก็สิไปคุ้มดิน แล้วก็สิกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับหน้าเขาโดยที่เฮาบ่ต้องใส่สารเคมีครับ มันสิลดการต้นทุนการผลิตของเฮาลงไปนะครับ นี่คือข้อดีของแหนแดงครับ สิมาบอกสู่ฟังว่า เพาะเลี้ยงแบบใดนะครับ คือเตรียมบ่อนะครับ การเตรียมบ่อของเฮานะครับ การเตรียมบ่อของเฮาก็สิมีบ่อซีเมนต์นี่ก็ได้ครับ เป็นอ่างปูนบ่อพลาสติก นะครับ หรือว่าอ่างปูนที่เขาเจ้ามาเฮ็ดปูนทั่วไปนี่ก็เอามาเฮ็ดได้นะครับ รวมถึงการเอาบล็อกมาเฮ็ดเป็นบ่อพลาสติกนะครับ ซึ่งก็เอาบล็อกมาวาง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 ให้มันเป็นขอบบ่อแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ มาห้องเปิดน้ำใส่เฮาก็สามารถเพาะเลี้ยง แหนแดงได้นะครับ ซึ่งน้ำที่เฮาเอาแหนแดงไปปล่อยนะครับ จะต้องเป็นน้ำที่เฮาเตรียมไว้แล้วนะครับ คือให้ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปครับ คือหยังครับ การละลายนะครับ มูลสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นขี้ควายครับ ภาษาบ้านเฮาใส่ขี้ควายนะครับ ละลายน้ำแล้วก็เทลงไปเพื่อให้มันเกิดน้ำมี วิตามินมีหยังอยู่ในน้ำมี ให้แหนแดงได้กินนะครับ แต่ผมใส่วิธีนะมื้อนี้สิเอาวิธี ใช้ มูลสัตว์แห้งนะครับ ซึ่งขี้ควายแห้งนั่นเองนะครับ ขี้ควายแห้งมามาห่อกับแยงแล้วก็เอาไปไว้ในบ่อนะครับ แล้วก็ มื้อหลังค่อยสิเอา ขี้ควายสดมาละลายน้ำแล้วก็เทลงไปครับเพื่อให้แหนแดงได้กินได้ก็สิได้ขยายพันธุ์เร็วขึ้นนะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับสิเห็นการเจริญเติบโตของแหนแดงนะครับ ขยายออกไปนะครับ ผมบ่แนะนำนะครับ ซึ่งผมบ่แนะนำว่าให้เอาแหนแดงนี่ไปปล่อยลงสระเลยในสระที่มีปลานะครับ เพราะว่าปลาสิกินหมด แหนแดงครับสิสูญพันธุ์นะครับเฮาสิบ่ได้ เฮาต้องเอาแหนแดงมาขยายพันธุ์ในบ่อข้างนอกซะก่อนนะครับ เพื่อให้ได้จำนวนหลายๆ แล้วเฮาค่อยเอาไปลงบ่อเฮานะครับ เอ่อถ้าเฮามีกระชังก็ได้ครับ แต่ว่าแหนแดงนี่จะบ่มีน้ำสิบ่มีวิตามินแหนแดงสิขยายพันธุ์ได้ช้านะครับ แต่ถ้าเฮามาแยกเลี้ยงไว้บ่อต่างหาก แหนแดงสิเกิดการขยายพันธุ์เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเพราะว่าน้ำที่เฮาเตรียมไว้เลี้ยงแหนแดงนั้นสิมีวิตามินนะครับ จากที่เฮาเอามาเติมไปเข้าไปคือขี้งัวขี้ไก่ขี้ควายแห้งหมู่นี้ครับ เอามาใส่ในบ่อเพื่อให้แหนแดงได้กินแล้วมันสิขยายพันธุ์ครับ วิธีขยายพันธุ์จังใดนั้นเฮาไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง
นี่นะครับ นี่เป็นขี้ควายแห้งนะครับ ที่ผมสิเอามาใส่ผ้าแยงเขียวเฮาแล้วก็ห่อนะครับ แล้วก็ไปใส่บ่อพลาสติกนะครับ เพื่อให้มันละลายในน้ำนะครับ เพื่อให้มันละลายในน้ำเพื่อสิแหนแดงสิได้กินเป็นอาหารนะครับ แล้วก็เฮาสิได้แหนแดงขยายพันธุ์เร็วขึ้นนะครับ คือเป็นขี้ไก่ก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องเป็นขี้ควายขี้งัวขี้ควายนะครับ เป็นขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แห้ง ขี้ไก่แห้งหรือว่าขี้งัวขี้ควายนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นขี้ควายสดนะครับเอามาละลายน้ำผสมน้ำเข้าไปแล้วก็เทลงในบ่อเลยก็แห้งดีครับผม ฉะนั้นเฮาไปเบิ่งเลยครับเฮาสิเอาลงบ่อแบบใดตามบ่าววีมาครับผม นี่นะครับเป็นบ่อที่บ่าววีได้เลี้ยงไว้นะครับนี่เอามาขยายพันธุ์ไปเป็นบ่อซีเมนต์ธรรมดาครับ ครับนี่คือบ่อแบบที่สองนะครับบ่อเลี้ยงแหนแดงของผมนะครับ เป็นบ่อที่บ่าววีเตรียมไว้นะครับ ที่สิขยายพันธุ์แหนแดงนะครับ ซึ่งเป็นบ่อพลาสติกนะครับเฮ็ดจากพลาสติกนะครับโดยการเอาบล็อกนะครับมาก่อขึ้น วางเรียงขึ้นเลยนะครับ วางเรียงขึ้นเป็นขอบสระ เป็นบ่อนะครับ เพื่อสิปล่อยแหนแดงนะครับ ซึ่งน้ำนี่ น้ำอยู่ในบ่อนี่ครับเป็น ละลาย ละลายขี้ไก่ครับละลายขี้ไก่กับขี้ควายแล้วนะครับ ผสมไว้ในบ่อแล้วเพื่อให้แหนแดงได้กินนะครับ ซึ่งผมแช่แช่ขี้ควายไว้ในบ่อนะครับขี้ควายกับว่าต้องหลายครับจักประมาณจักสองกิโลครับนี่ผมเอาขี้ควายใส่สองกิโลนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปแช่ไว้ในบ่อเลยนะครับ เพื่อสิให้แหนแดงนะครับได้กินนะครับซื้อได้เตรียมไว้มื้อนี้ครับอืมนี่ครับบ่หลายครับใส่แค่ กระป๋องนึงนะครับ นี่คือแหนแดงนะครับ ใส่แค่กระป๋องน้อยๆกระป๋องนึงนะครับบ่เอาใส่หลาย เพื่อว่าหยังครับ เพื่อเฮาสิได้ให้มี พื้นที่ว่าง เพื่อให้แหนแดงนี่ได้ขยายพันธุ์เร็วขึ้นนะครับ ถ้าแออัดเกินไปแหนแดงก็สิบ่ขยายพันธุ์เร็วนะครับเฮาต้องมีพื้นที่ว่างให้กับแหนแดงนะครับ ได้ขยายพันธุ์ออกไปนะครับ นี่นะครับบ่อที่เฮาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยแหนแดงลงไปเลยครับ ปล่อยแหนแดงลงไปเลย เกลี่ยเกลี่ยครับให้หากมันลงในน้ำ นี่ครับ น้ำก็บ่ต้องใส่หลายครับประมาณสิบ สิบถึงยี่สิบเซนก็พอนะครับน้ำครับบ่ต้องใส่หลายเฮาก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบ่อเพาะเลี้ยงแหนแดงครับที่เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ
ครับเป็นจังไดครับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเห็นเราไปครับวิธีนะครับขยายพันธุ์แหนแดงเฮ็ดจังใดนะครับซึ่งเฮาบ่ได้ใส่แหนแดงจำนวนมากครับใส่เพียงเล็กน้อยนะครับเอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดใส่บ่อนะครับซึ่งเป็นบ่อท่อซีเมนต์หรือว่าสิเป็นบ่อพลาสติกที่เฮาเตรียมไว้นะครับซึ่งผมบ่แนะนำว่าให้เอาแหนแดงไปปล่อยลงสระเลยครับเพราะว่าในสระเฮาสิมีปลานะครับซึ่งปลาจะเป็นศัตรูของแหนแดงครับเพราะว่าหยังปลาจะกินแหนแดงเป็นอาหารนะครับฉะนั้นเฮาสิบ่ได้พันธุ์แหนแดงแหนแดงเฮาสิสูญพันธุ์นะครับเฮาเอามาแล้วเฮาเอามาเพาะเลี้ยงนะครับให้มันได้จำนวนหลายๆแล้วค่อยไปผสมหรือว่า ว่านให้กินเป็นเวลานะครับเพื่อเป็นอาหารเสริมนะครับเพราะว่าในแหนแดงมีโปรตีนนะครับที่สิเฮ็ดให้ปลา เจริญเติบโตได้ดีบ่ว่าสิเป็นปลาหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆครับเป็ดไก่ งัวควายก็กินได้นะครับถ้าเฮ็ดได้จำนวนหลายๆนะครับสามารถตากแห้งแล้วเอาไปเป็นปุ๋ยนะครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยพืชสด แล้วก็ปุ๋ยนะครับที่เราเอาไปใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพิ่มเพิ่ม
อินทรีย์ ให้กับดินนะครับช่วยประสิทธิภาพ ในการ ทำการเกษตรของเฮานะครับ
ยิ่งเอาไปปล่อยไว้ในนาข้าวเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังครับเพราะว่าแหนแดงนี่ครับ ตึงไนโตรเจนลงมานะครับตึงไนโตรเจนลงมาในน้ำลงมาในดินนะครับเพื่อว่าหยังเพื่อให้พืชนี่ได้ใส่ไนโตรเจนในการ เฮ็ดให้เจ้าของงอกงามนะครับเพราะว่าหยังคือกันกับคนนี่ครับถ้าอากาศดีหายใจดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงพืชก็คือกันครับถ้ามีออกซิเจนมีไนโตรเจนดี ต้นไม้ของเฮาก็แข็งแรงนะครับ ฟังว่ามันมีประโยชน์แบบใดเอาไปใส่แบบใดนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอ
จบไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้านะครับบ่าววีสิมาบอกสู่ฟังว่าสิเฮ็ดอีหยังต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ